ก่อนอื่นต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับ NONGYOSGAMER นะครับ มาอยู่กับเกม ROX ที่ผมเล่นอยู่ในตอนนี้นะครับผม จะมาบอกว่าแนะนำก็ไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่การแนะนำผมจะมา แชร์ ก็คือแชร์ priest ที่ผมเล่นนะครับ ว่าผมใส่ของอะไร ผมลองผิดลองถูกมาแล้ว ก็พอสมควรครับ แต่ถ้าเกิดใครมีแนวทางอื่นๆ ก็สามารถแนะนำผมที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ ใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันก่อนเลยครับว่าผมใส่อะไร นี่นะครับ เวลาผมเก็บเวล ผมจะใส่ฟ้า เพชรฟ้า4ชิ้น จริงๆผมเอาแค่ status ฟ้า3ชิ้นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้บวกอะไรเพิ่ม ที่บวกหลักๆก็จะมีเป็นอาวุธฟ้า ตอนนี้ก็เป็นอาวุธฟ้า40นะครับ ยังไม่ได้ทำเป็น50ค่อนข้างนาน ผมกะว่าจะสุ่มกระชา60มาให้ได้คาถาแล้วผมก็ค่อยเปลี่ยนนะครับ ส่วนโล่ แต่ก่อนผมใช้เป็นโล่ฟ้า บวก M Attack M Bonus Damage นะครับ แต่ก่อนผมใช้เป็นอันนั้น แต่พอพักหลังๆเนี่ย ผมรู้สึกว่า damage มันก็แรง แรงจริงครับ แต่ว่ามันฮิวค่อนข้างเบา เพราะว่า M Bonus Damage อ่ะมันไม่ได้ส่งผลกับ ค่าฮิวของเรานะครับ จริงๆแล้วเป็นค่า MATK ที่ส่งผลกับค่าฮิวของเรานะครับ เราเป็นพระเราไม่จำเป็นต้องแบบตีแรงนะครับผมตีแรงขนาดนั้น ส่วนประดับนะครับ ผมก็ยังใช้ ประดับ25นะครับ แต่อัพขั้น3นะครับผม ใส่ครบ3ชิ้น เพื่อจะเป็นการสะท้อนนะครับ แต่จริงๆ ผมก็คิดจะเปลี่ยนอยู่ แต่ว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เพราะว่าค่าลดไล่ผมยังไม่พอนะครับผมก็มีทาริส ส่วนการ์ดนะครับ การ์ดก็ส่วนเสื้อนี้ยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ ส่วนอาวุธผมใส่เป็น skeleton นะครับผม ลดค่าลดไล่นะครับ120ผมใส่2ใบ แล้วก็โล่ผมใส่เป็นฟอร่านะครับ เป็น MATK กับ M Bonus Damage เวลาแบบจบมอนมันจะได้แบบแรงๆหน่อย ก็ยังแบบแอบอยากตีแรงอยู่บ้างนะครับผม ทาริสผมใส่เป็น Final Head 3% นะครับ ก็คือเป็นการ์ดตัวที่ผมตีอยู่เนี่ยแหละ แต่ว่าอันนั้นผมซื้อมา อันนี้ผมหา drop เพิ่มอีก1ใบนะครับ ประดับข้างนึงยังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยังใส่เป็น การ์ดหนู ค่า haste 60นะครับ แล้วก็อีกใบหนึ่งผมใส่เป็นแมนติส เพื่อจะได้ตีแรงเพิ่มขึ้น ส่วน costume นะครับ หัว ถ้าเป็นพระนะครับ ผมแนะนำถ้าเราไม่มี diadem เราใช้เป็นนี่เลยครับ คาฟ้าเนี่ย ที่ได้มาจากการส่ง gift คาฟ้านะครับ เพราะว่าเพิ่มตี undead 5% ตีกึ่งมนุษย์ 5% นะครับ แล้วผมก็ใส่การ์ดกระรอก บวก Attack อีก 120% นะครับ ส่วนแว่นตา ผมก็จะเป็นแนวนี้เลยครับ Final M Bonus Damage นะครับ การ์ดหมาเน่า ใส่1ใบ แล้วผมก็ใส่มด1ใบนะครับ แล้วก็ status นะครับ ก็จะประมาณนี้เลย เลือด 85,000 เราเก็บเวลเราไม่ได้เอาเลือดเยอะครับผม อันนี้สายเก็บเวลนะครับผม แล้วก็ M Attack ผม 4,400 แล้วนะครับ ผมอัปเกรดนี่ 80 แล้วผมกำลังจะขึ้นแหวนให้อัปเกรดขั้น 20 นะครับ เพื่อจะได้ status ปลุกพลังนะครับ รายละเอียดก็จะมีประมาณนี้นะครับ ค่า H ผม 1,300 1,900 นะครับ M Bonus Damage จะน้อยหน่อยว่าผมเปลี่ยนแล้ว skill ผมก็จะอัพประมาณนี้นะครับสำหรับตัวผมนะ ผมเก็บเวลกับผีตลอด ผมอัพ Blessing 10 นะครับ AGI นี้ไม่อัพ เพราะว่าผมเน้นตีมอน ไม่ได้เน้นวิ่งไว ผมอัพ heal 10 heal แรงเพิ่ม 5 นะครับ อันนี้ไม่อัพ แล้วก็มาอัพ Holy Light กับ Holy Booster นะครับ อัพเต็ม แล้วก็ Signum เต็มนะครับ อันนี้ Sanctuary ผมอัพเต็มแต่ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผมใช้แค่ขั้น 8 นะครับ ตอนนี้ เพราะว่าถ้าขั้น 9 ปุ๊บ มันจะยังลด cooldown ไม่พอนะครับ ผมต้องไปทำประดับเพิ่ม เพราะว่าตอนนี้ job ค่อนข้างก็ 40 แล้ว นี่ก็ยังใช้ Turn Undead เวล 8 เพื่อจะได้ใช้เร็วๆนะครับ เพราะยังไงทีเดียวก็ตาย เราเน้นใช้เร็วนะครับ ส่วน skill ก็ตามนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้ก็มี Turn Undead นะครับ Holy Light Heal Sanctuary นะครับ เป็นหลักนะครับ แล้วผมก็อัพ Glorious เต็มเพื่อ มาหนุน Holy Light ให้ติดคิ ด้วยนะครับผม สายเก็บเวลผมก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวผมเปิด status อันนี้ที่ผมใช้ลงดันนะครับผม อุปกรณ์การสวมใส่ก็จะมีประมาณนี้เลย ผมใช้เป็นเซต50นะครับ3ชิ้น แล้วก็เซต25 3ชิ้นนะครับ อัพขั้นใส่ฟ้าแค่2ชิ้นจริงๆก็เดี๋ยวฟ้าเนี่ยผมจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็นคุมวาหรือว่าอาจจะตีบวกขั้นสูงไปเลยนะครับผมเพื่อจะเอาเลือดเยอะๆคาถาผมก็จะใช้คาถาฟ้าจนกว่าจะเปลี่ยนเป็นคาถาทองนะครับ ส่วน skill นะครับที่ผมใช้เวลาอันนี้ก็คือลงหอ ลงดันปกตินะครับ อัพ blessing เต็ม อันนี้เต็ม heal เต็ม เด้งเลือดเต็มนะครับ แล้วก็ skill โจมตีไม่อัพ อัพระฆังไป5นะครับ แล้วก็อัพ อันนี้5 damage อัพชุบ4นะครับ แล้วก็ระฆัง10นี่เลย ที่สำคัญสำหรับผม แล้วก็แซนนะครับ แล้วก็เด้ง mana เพื่อว่าเวลาที่ผม ลง ดันกับเพื่อนเนี่ย เวลาลง100ชั้นเนี่ย ผมจะไม่มีปัญหาเรื่องนี้นะครับผม ส่วน status ที่อัพนะครับ status ผมก็อัพเป็นตอนนี้ VIT 67นะครับ ผมจะเอาอัพ VIT สัก70แล้วก็ลง INT นะครับ สายลงดันของผมนะครับ นี่ครับ damage ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวที่ผมเล่นนะ ส่วน KVM ก็อัพคล้ายๆ sup เลยครับ ผมอัพเป็น sup เลย แต่ว่าผมอัพ VIT แบบ VIT ตันแล้วก็ค่อยมาลง DEX นะครับผม เพื่อให้เราถึกที่สุด เราจะยืนได้นะครับสำหรับพระ ยิ่งพระตายยาก KVM เราก็จะยิ่ง มีประโยชน์นะครับผม ถ้าเกิดตายไวเราก็ชุบเพื่อนไม่ได้ เพราะว่าฝั่งคู่ต่อสู้จะมาหาเราก่อนนะครับผม ที่ผมเลือกใส่เซต50นะครับ เวลาแบบเราโดนโจมตี มันสามารถทุก10วิมันปล่อยพิษ 3% นะครับ ของ Max HP คู่ต่อสู้ ยิ่งคู่ต่อสู้เลือดเยอะ ก็จะยิ่งโดนแรง จริงๆก็เอามาแค่เหมือนกับ last shot อะครับ last shot เพื่อน จังหวะ มันก็ไม่ได้ 100%แต่ว่ามันก็ยังมีแบบฆ่าได้บ้าง อย่างผมลงไปเมื่อวานอย่างเงี้ย ก็ยังมีแบบ ฆ่าได้ตัวหนึ่ง2ตัว3ตัวก็แล้วแต่จังหวะครับ แล้วก็มีเซตเวล25ที่ผมอัพไปแล้ว ถึงขั้น3นะครับ แต่ว่ายังไม่ได้อัพขั้น4ว่าจะตีบวกแล้ว ขั้น3นี่ใส่3ชิ้นสะท้อน 12.5% นะครับ สะท้อนค่อนข้างเยอะเลย ที่ผมเล่นก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ถ้าผมแนะนำใส่เป็น50 3ชิ้น แล้วก็25 3ชิ้นนะครับ แล้วก็อัพขั้นเอา ส่วน คาถาผมแนะนำถ้าใครยังไม่ได้แบบเป็นมีงบใช้ของทองก็ใช้ของฟ้าไปเลยนะครับผม สำหรับผมก็รอจังหวะก็คือตีบวกไปเรื่อยๆได้ของทองมาเมื่อไหร่ค่อยเปลี่ยนนะครับ สิ่งที่ผมจะเปลี่ยนก็คือ อาจจะเป็นโล่ หนึ่งแล้วก็คาถาครับที่จะเป็นของทอง ส่วนเสื้อผ้าผมจะเป็นของขาวเวล50แล้วก็ ของเวล25นะครับ3ชิ้นอย่างละ3ชิ้นก็ของเวล50เพราะผมเน้นลง KVM นะครับ ก็คือสู้มอนผมจะใช้แค่เซตนี้เซตเดียว อัพอินล้วนนะครับ สู้มอน ผมก็ใช้แค่นี้เลยของฟ้า3ชิ้น ของฟ้า3ชิ้นมีดียังไง มีดีตรงเนี่ยครับ ค่า unit แต่ละตัวจะเพิ่ม Final Damage Bonus 1.5% นะครับ สูงสุด 5 ครั้งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ ตัวดาบสีแดง ก็จะเพิ่ม damage ให้เราเยอะอยู่นะครับ ก็ทำให้เราจบมอนไวขึ้น ส่วนใครที่เล่นนอกเหนือจากนี้หรือว่ามีอะไรแนะนำก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ ผมจะเข้าไปอ่านนะครับผม ส่วนวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดถูกใจกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ